Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
Oh, we emptied the grain bin yesterday. <laughs> Full again.
สั่งอันนี้มาใหม่พี่น้อง เฮือนก็ฮกๆ บ่ทันได้แล้วอยู่เด้อ ปูกระเบื้องแล้วแหละ เบิ่งพุ้น แกะเอาเบิดเอาโลด ปูแต่กระเบื้องแล้ว อันนี้ก็บ่ทันได้ติดอยู่พี่น้อง ฮกคัก งามอยู่เด้อเนาะ
You going to stand there making a photo or you going to help me?
I cannot make photo, no? I don't want to on your way. You can do <laughs> your own, did you?
You don't believe me now.
What?
You want to stand there and make a video of me doing the work. You don't want, I make the video, you do it.
If I walk in there, you're on your way, and you all move, get out. ว่ะ
I want to use a knife because I'm afraid it'll slip.
Don't mark it.
Okay. Now, so we can move this off this. You understand? Are you right?
โอเค โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เก็บกล้องออก <coughs> อันนี้ข้างหลัง พื้นกะฮก ยังสิได้ติดอันนี้อยู่เด้ ก็คือหอบพี่น้อง ข่อยเมื่อย แต่ว่าต้องสั่งอันนั้นมาก่อน แต่ว่าโต๊ะเขามาส่งก่อนนะคะ เฮือนก็ยังฮกคือเก่าล่ะ ปูกระเบื้องแล้วแล้ว แล้วก็บ่ทันได้แล้วไปทั่วดอกพี่น้อง ขอบนี่ประตูก็สิได้เปลี่ยน ยังฮกอยู่ในช่วงฮกอยู่ <coughs> นี่แหละ สั่งโต๊ะมาใหม่ เฟอร์นิเจอร์ เดี๋ยวเข้าไปมุมนี้เนาะ
So what?
เฮ็ดหยังอ้วน
The plug cable. I have a cable for here. You won't be able to use the sockets. I have a cable to put it in out in the garage. You want to sweep this up and I go and get the cable, will you?
I have to go collect Leon
Just this little bit.
soon, okay?
Just sweep this up and I'll go and get Leon.
Okay.
Here. I'll go and get the
เพิ่นงัด แต่ก่อนมันปิดไม้ปิดประตูค่ะ ประตูบานน้อยอยู่นี่พี่น้อง เฮ็ดให้มันกว้างขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะ ตะกี้มันเป็นไม้ออกมาประมาณนี้แหละ นี่ค่ะ เราก็เลยงัดออก ให้มันกว้างออกจักหน่อย เป็นห้องนั่งเล่นผิงไฟ หกอะยะอยู่ พื้นกระเบื้องที่ปูก็นี่แหละค่ะ ลายนี่แหละพี่น้อง ทันได้แล้วได้ทั่วอยู่ สั่งก็ยาก สั่งก็ได้ ที่สั่งโต๊ะ หลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่า เอ้า บ้านบ่ทันได้แล้ว คือจั่งสั่งอันนี้มาแล้ว เพราะว่าเขาเจ้ามีคิว คันได้ก่อนกะเอามาก่อนค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าดนหลายเดือนค่ะ คิวเขาเจ้าแน่นเนาะค่ะ เขาเจ้ามาส่งได้ตอนใดก่อนก็เอาไว้ก่อนค่ะ เพราะว่ากระเบื้องปูแล้วก็จะมาวางไว้ทางนี้แล้วค่อยมูฟเอาเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยเลื่อน เดี๋ยวค่อยนั่นเคลื่อนย้ายเอา นี่นะคะ สาเหตุที่สั่งมาก่อนก็แบบนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเขามาส่งได้ยามใดเราก็ต้องเอายามนั้นค่ะ เขาคิวงานหลายเนาะค่ะ นี่ก็เป็นพื้นทางเข้าทางใน แต่ก่อนมันเป็นไม้นะพี่น้อง อันนี้ก็ต้องติดขอบ บ่ทันได้เฮ็ดแล้วดอก นะคะ แต่ก่อนมันเป็นไม้จนฮอดหน้าประตูเลยค่ะ นี่มันเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งของนั่งเล่นเนาะค่ะ ก็สิได้รื้อไม้อันเก่านี่เปลี่ยนคือเก่าค่ะ ทางนอกแล้ว แล้วก็สิรื้อทางใน ทันได้แล้วง่ายดอกพี่น้อง เป็นองค์ลงเองเองอยู่ค่ะ เนี่ย แถวนี้สิเป็นไม้เบิดแต่ก่อนค่ะ ก็เปลี่ยนออก เปลี่ยนเป็นกระเบื้องมาเลยค่ะ
The plug for the telly wasn't there, you'd get it in more.
นี่ก็เครื่องดนตรีเล็กน้อยพี่น้อง
Okay.
เบิ่งเด้อค่ะสิให้เบิ่งนี่ข้างใน กว้างอยู่เด้อพี่น้องอ้าวเป็นอ้วนนี่พี่น้องข้างใน กว้างอยู่เด้อสองสั้นก็ได้กว้างเติบอยู่
How's that for?
It's beautiful. It's nice. Not
Not too high.
Yeah, not too high. อันนี้ลิ้นซักพี่น้องลิ้นซัก อันนี้ข้างล่างเป็นลิ้น ซัก
I like the steel leg, the way it's off the floor.
นี่ก็เป็นประตู คือดัดฟังทั้งปุ่นเนาะค่ะ This one.
And the leg, the steel leg.
The leg.
You lift it off the floor, you know.
งามอยู่พี่น้อง แต่ว่าหนักขนาดเลย <laughs> มันเป็นไม้หนาขนาดค่ะ นี่แหละ ตัวนี้กะว่าแต่แล้วแต่เอามาสั่งเขามาส่งก็สั่ง นี่ก็จะเป็นตั้งโคมไฟหมองนี้เนาะตั้งโคมไฟแต่กันอหยังก็ว่าไปของใส่อหยังก็ใส่ในลิ้นซักนี่ แต่ก่อนมันเป็นโต๊ะโล่งเลยพี่น้องวันนี้เด็กน้อยกะบ่ฮู้จักเก็บดอกเนาะมันก็อุยุอะยะจังสินะของก็เต็มว่างไปทั่ว <laughs> ก็เลยเอาโต๊ะที่มีไอ้ลิ้นซักมาให้เพิ่นนะคะ เวลาสั่งอันนี้มากก็สิได้เลื่อนออกจังว่าก็สิได้ติดขอบอันนี้ได้พี่น้องนี่แหละค่ะอุ้ยหยังดอกมาอันไทยโต๊ะสั่งโต๊ะมาให้เบิ่งซื้อดอก นี่ค่ะมื้อนี้กะเท่านี้แหละพี่น้องสิลาไปซ้ำนี่แหละข่อยสิไปฮับลูกแล้วค่ะ ไปฮับลีออนแล้ว ยังหกคือเก่าค่ะ <laughs> ว่าท่านได้แล้วได้ทั่วพี่น้องคันแล้วพุ่นละจังสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะหกขนาดตอนนี้ลาไปซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิลาไปซ้ำนี้แหละสวัสดีจ้า